อ่าครับก็สวัสดีเพื่อนนะครับนัก DIY แอมป์หลอดและเครื่องเสียงนะครับสำหรับวันนี้มาพร้อมกับเสียงฟ้าร้องนะครับเพราะว่าฝนใกล้จะตกนะเพื่อนนะ เราจะมาทำการติดตั้ง ฟังก์ชัน Ultralinear นะครับขด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขด ยู แอล นะครับเพื่อน เราจะใช้สวิตช์สามทางแบบนี้นะครับก็คือ จะเป็น off แล้วก็ on on นะครับ off จะอยู่ตรงกลางนะเพื่อนก้านมันจะตรงนะ อันนี้คือ on off on นะครับ อ่าเดี๋ยวเรา อาจจะใช้ ขา common เนี่ย ต่อ อาร์ ร้อย โอห์มนะแล้วก็ ปุ๊บไปทางนี้ก็จะเป็นไปหาหม้อแปลงขด ultralinear นะอีกสายหนึ่งมันก็จะเป็นเข้าขาเพจธรรมดานะครับ เรามาดูกันว่าอ่า เสียงมันจะแตกต่างกันไหมนะครับ สำหรับโหมด ultralinear ที่ สำหรับหลอดที่สามารถใช้โหมด ultralinear ได้เนี่ย จะต้องเป็นหลอด pentode นะเพื่อนนะที่มีสาม grid นะ นะครับหลอด Direct Heat หรือพวก สามร้อย บี หรือ อะไรต่างๆที่เป็นสี่ขาเนี่ยหมดสิทธิ์นะครับ ที่จะใช้ ultralinear ได้ก็จะมีพวก EL แปดสี่ E PL สามหก อ่า EL สามสี่ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถใช้โหมด ultralinear ได้ โอเคเดี๋ยวเรามาทำการติดตั้งนะครับผมเจาะรูไว้ที่นี่นะ นะครับเป็นแอมป์หลอดตัวเดิมนะยังไม่ได้ติดตั้ง ultralinear เลยครับติดค้างไว้นะโอเคเรามาติดตั้งกันนะครับ ครับแล้วก็ทำการเจาะรูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วก็ หาพื้นที่ให้มันนะครับ น่าจะ คับคับหน่อยนะงานนี้ โอเคได้ได้อยู่ครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการล็อกน็อตข้างบนนะแล้วก็ มาบัดกรีกันนะเพื่อน ครับอยู่นี่นะครับ แล้วก็ทำการไขน็อต ให้มันแน่นนะเพื่อนนะ คือตัวนี้มีเจ้าของมาแล้วนะครับ ที่เขาโอนเงินมาแล้วแหละ แต่ผมช้าที่ผมเองนะครับ <laughs> ปกติผมจะไม่ค่อยได้ทำขายหรอกครับ นานๆทีนะด้วยนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่านะครับ ตัวนี้ ultralinear ก็คือว่าเดี๋ยวขาสี่นะครับ ขาสี่เนี่ย อ่าเราก็จะต่อเข้าขากลางของสวิตช์นะ ขาที่ต่อผ่าน อาร์ ร้อยโอห์มเนี่ย เข้าขากลางของสวิตช์ อ่า เพื่อสองขาเนี้ยจะเป็นขา common นะครับ ใช้ R ผ่าน อาร์ ร้อยโอห์มนะ เข้านี่ ขา common ก็คือว่าเดี๋ยวฝั่งเนี้ยก็จะเข้าหม้อแปลงที่เป็นขด ultralinear ใช่ไหม ฝั่งนี้เราก็จะเข้าขาเพจที่เป็นหัวจุกเนี่ยปกตินะครับ เพื่อที่เราจะได้สลับสวิตช์ใช้งานดูนะครับ ว่าอ่ามันจะมีเสียงที่แตกต่างกันไหมนะ เดี๋ยวผมก็จะทำการย้าย R ตัวนี้มาไว้ตรงกลางนะครับ ขากลางนะ อ่าครับ จะเห็นว่าผมได้ทำการเชื่อม อาร์ ร้อยโอห์มนะครับ ไว้ที่ขากลางนั้นเพื่อนนะ เพื่อจะต่อเดี๋ยวจะต่อขาสี่นะครับ ของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะ นะครับ เดี๋ยวจะต่อขาสี่ของฝั่งนี้โยงมาที่นี่นะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อขาที่เป็นขา common กันนะครับ ผมก็จะลากตัวขด ultralinear ขดนี้นะครับ ไปต่อเข้าที่อ่า อ่าสวิตช์ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ผมต่อไปแล้วนะครับ ขด ยู แอล นะ เดี๋ยวก็มาต่อฝั่งนี้กันนะครับ ครับ ก็ทำการต่อไปหาขาเพจฝั่งนู้นนะ ฝั่งนี้ต่อเรียบร้อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้นะ จะไปหาจุดลงเลยครับ สายไฟ จะต้องเก็บสายไฟใหม่อีกรอบนะเพื่อนนะ พยายามเดินมาแถวๆภาคสายไฟแล้วกันครับ จะได้ไม่กวน จะได้ไม่มีสัญญาณรบกวนเนาะ เพราะว่า ultralinear มันก็มีไฟนะครับ มีไฟสูงอยู่ โอเค แล้วก็ไปต่อกับขาเพจ อ่า นะครับ ก็ถือว่าเป็นการต่อที่โอเคเสร็จสิ้นนะครับ นะ ก็หุ้มท่อหดให้มันหน่อยนึง กันไว้นะครับ แต่ว่ามันไม่ช็อตหรอกเพราะว่าตัวต้านทานมันตัวใหญ่นะ โอเค ทีนี้ผมก็จะทำการเก็บสายไฟต่างๆนะครับ เพื่อจะทำการปิดงานและไปเทสเสียงนะครับ เออ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการเก็บสายไฟต่างๆให้เรียบร้อยนะเพื่อน เก็บสายไฟเก็บอะไรให้มันแบบเข้าที่นะครับ การทำแอมป์หลอด เอ่อ สายไฟเนี่ย ก็เป็นส่วนสำคัญนะเพื่อนๆนะ ควรที่จะแยกสีของสายไฟเนี่ยให้มันชัดเจนนะ เพราะว่า ถึงแม้ไม่ชัดเจนก็อาจจะเป็นสักสองสีหรือสามสีอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าคนที่เขาอยากจะดูวงจรเนี่ย หรือคนที่ซื้อไปเนี่ย เขาก็จะได้ไล่แบบไม่ต้องแบบงงมากนะครับนะ อย่างน้อยมันก็ยังมีสีของสายไฟเนี่ยบ่งบอกนะครับ การใช้สายไฟสีเดียวเดินทั้งเครื่องเนี่ย ในความคิดส่วนตัวของผมนะ ผมคิดว่ามันดู ดูไม่โอเคนะครับนะ ไม่โอเค สำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นก็ แล้วแต่นะครับ ความคิดใครความคิดมันนะเพื่อนนะ เพื่อนเราคิดเล่นๆดูแล้วกัน เครื่องเสียง ไฮเอ็น เขา เขาก็ไม่ได้ใช้สายไฟสีเดียวนะครับ นะ โอเคครับ คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะเพื่อน อุลตร้าลีเนียร์โหมดของเรานะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ ครับ ตรงนี้อีกหน่อยนึงนะครับ จะได้ดูเรียบร้อยหน่อย ตอนเมื่อกี้นี้ผมจะไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะเพื่อนนะ เพราะว่าผมใส่แมสนะ ป้องกันสารตะกั่วครับ แอมป์หลอดเนี่ย เพื่อนๆอาจจะมองว่าราคามันแพงนะครับ นะ เนื่องจากไหนจะอุปกรณ์นะเพื่อน อุปกรณ์ก็หลายพันแล้วนะ จะต้องมานั่งเสียเวลาทำอีกนะครับ เพื่อนๆขั้นตอนมันเยอะนะครับ เวลาเรา ไปซื้อเขาเนี่ย เราก็ต้องจ่ายค่าประสบการณ์นิดนึงนะครับ แล้วก็ค่าเสียเวลานะ ค่าดมตะกั่วอีกนะเพื่อนนะ มันมีอะไรอะไรหลายๆอย่างนะครับ ที่จะต้องคำนึงนะ ต้นทุนมันสูงนะครับ ต้นทุนมันสูง แต่อย่างน้อยนะครับ งาน DIY เนี่ย มันก็ไม่ได้แพงหูฉีกอะครับ นะ ไม่ได้แพงหูฉีก เพราะว่าเราไม่ต้องไปเสียค่าต่างๆนานานะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้แหละนะ น่าจะเสร็จแล้วนะครับ อ่า ultralinear นะครับ เป็นไงครับ ขั้นตอนมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ผมทำกี่วันเนี่ย สามอาทิตย์สี่อาทิตย์ได้ไหม ส่วนที่ยากที่สุดของการทำแอมป์หลอดนะครับสำหรับผมนะ ก็คือการอัดคลิปให้เพื่อนดูนี่แหละ นะครับ <laughs> การอัดคลิปนี่ยากมากเลยนะเพื่อนนะ จะต้องอัดแล้วก็ คอย อธิบายนะครับ นะแล้วต้องไปตัดต่ออีกนะ ฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆถ้าอยากสนับสนุนก็ขอแค่ เพื่อนๆกดติดตามครับ กดติดตามให้หน่อยแล้วก็ เข้าไปดูนะครับ บางคนก็ เข้าไปดูแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าไม่เข้าใจก็สามารถมาถามผม เดี๋ยวผมจะขยายความเพิ่มเติมให้นะครับ นะ ก็ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการเทสกันครับ อ่ามาครับ ตอนนี้เราได้ทำการเสียบลำโพงนะครับนี่ลำโพง ลำโพงนะครับ เล่นผ่านอะไร เล่นผ่าน แฟลชไดรฟ์นะครับกำลังกระพริบกระพริบกระพริบอยู่เลยครับนี่ ไฟจุดไส้หลอดติดแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลอง ultralinear กันไหมเพื่อนนี่ ยู แอล ลองนะ ดังขึ้นไหม หนักแน่นขึ้น กลับไปโหมดเดิมก่อนนะด้วยนะ อ่าฟังแบบนิ่มนวล เพิ่มเสียงหน่อย เดี๋ยวไปลองเพลงถัดไปนะครับ เบสนี่บอกเลยว่าเหลือเฟือนะครับ เพื่อนใส่หูฟังนะ ลองโหมด ยู แอล ที่เพลงนี้ โอ้โห ultralinear ก็ดีอย่างนี้นะครับ ได้วัดฟรีๆมาอีกบานเลย โอเคครับนะ พอหอมปากหอมคอนะ สวิตช์กลับไปโหมดเดิม นะครับ โอเค โอเค สำหรับการ test ก็ผ่านไปด้วยดีด้านเพื่อนนะ ไร้เสียงจีเสียงฮัม นี่เบาเสียงสุดแล้วนะ ไม่มีหึ่งไม่มีอะไรเลย ไม่มีจีนะครับ เพราะว่าเราวางแผนมาดีด้านเพื่อน โอเคครับ สำหรับการ test นะ ก็ จะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ Ultra Linear Mode นะ เดี๋ยวคลิปสุดท้ายเนี่ยจะเป็นคลิปที่ ผมจะทำการแจกวงจรนะครับ เพื่อนๆคอยติดตามกันนะ เผื่อบางคนเนี่ยมีหลอดอยู่หรืออยากจะลองทำนะครับ ก็สามารถทำได้นะ ผมจะแจกวงจรที่ทำการจูนแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมกับ Ultra Linear นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ